6 ปีนักษัตรระวังให้ดี คุณกำลังจะโดนจีบจากคนที่คุณแอบชอบ ก่อนจะรับฟังคำทำนาย อาจารย์ขอค่าครู เป็นการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นสะพานบุญให้ไพ่แม่นยำดั่งตาเห็น และพิมพ์ต่อใต้โพสต์อวยพรให้ตัวคุณเองว่า หนูโชคดี ปู่จ๋า ขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บุญเปิด วาสนาเปิด ความสำเร็จเปิด ใครสนใจดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไป อยากเรียนโหรเป็นโหรมืออาชีพกดจิ้มเข้าไป เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริง เชื่อศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณได้จริง อาจารย์จะเอาไพ่ฤาษีตาทิพย์ฤาษีเปิดกรรม มาเปิดดวงชะตาว่าช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรคุณ ปู่จ๋าลูกขอทราบ 6 นักษัตรที่กำลังโดนจีบจากคนที่แอบชอบ ปีมะเสง ปีเถาะ ปีมะแม ปีขาน ปีฉลู และปีกุล ขอเสียงคนที่เกิดปีนักษัตรเหล่านี้ พร้อมพิมพ์อวยพรให้ตัวคุณเองได้เลยว่า หนูโชคดี ปู่จ๋าขอให้ลูกโชคดีดั่งแรงอธิษฐานจิตนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรคุณในช่วงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าใบแรกนะครับ ตัวคุณเองนะครับ ได้เปรียบนะครับในทุกเรื่องเลยนะครับ ในเรื่องการงาน เรื่องการเงิน ในเรื่องความรักนะครับ ตัวคุณเองนะครับ ถึงแม้ต้นทุนนะครับ อาจจะไม่มีมากนะครับ แต่คุณเองนะครับ ก็ทำสิ่งต่างๆทำให้ตัวคุณเองนะครับ ได้เปรียบกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นอย่าทิ้งโอกาสดีๆ นี้ไปนะครับ อย่าละเลยนะครับ โอกาสดีๆ เหล่านี้ที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอาศัยช่วงเวลาดีๆ นี้นะครับ สร้างสิ่งดีๆให้สำเร็จนะครับ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับ ข้อที่2ครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกตัวคุณว่านะครับ ตัวคุณเองอาจจะมีแรงอาฆาตพยาบาทนะครับ กับใคร หรือนะครับตัวคุณเองอาจจะถูกนะครับแรงอาฆาตพยาบาทตรงนี้สิ่งสำคัญก็ให้อโหสิกรรมให้อภัยกันดีที่สุดนะครับอย่าไปโมโหอย่าไปคิดร้ายต่อใครนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นผลกรรมนะครับตกแก่ตัวเรานะครับ ติดตามมานะครับทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติรวมถึงอนาคต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้นะครับก็พยายามแผ่เมตตานะครับให้อภัย ทุกคนนะครับเพื่อสิ่งดีๆจะเกิดมีกับตัวเรา ใบที่3นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอยากจะเตือนนะครับก็คือนะครับ เป็นไพ่ราศีมิถุนก็หมายถึงว่านะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าให้เรานะครับพยายามใช้ สื่อโซเชียลนะครับให้เป็นประโยชน์นะครับรวมถึงการติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่เราจะสามารถพบปะพูดคุยกับผู้คนต่างๆแล้วบางคนนะครับมีการค้าขายก็จะมีเกณฑ์นะครับสามารถขายของได้ดีขึ้นนะครับมีเงินมีทองเข้ามาเป็นอย่างดีนะครับในการจากที่การใช้ สื่อโซเชียลแต่การเงินก็หมดไปกับโลกโซเชียลเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นให้คุมรายจ่ายให้ดีด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ไพ่มารดานะครับก็หมายถึงว่านะครับมาตานะครับก็หมายถึงว่านะ คุณแม่นะครับ หรือผู้หญิงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้หญิงเนี่ย ให้เรานะครับให้ความเคารพนับถือนะครับหรือว่าให้ดูแล ท่านให้ดีนะครับเพราะว่าท่านเองจะสนับสนุนนะครับจะ มีสิ่งดีๆตอบแทนกลับมากับเรานะครับ ไปต่อมานะครับเราเองนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ คนที่ว่ามานะครับอาจจะเป็นผู้หญิงที่ใกล้ชิดนะครับอาจจะมีการ เจ็บป่วยนะครับหรือสูญเสียต่างๆนะครับเราก็ต้องทำใจนะครับการพลัดพรากการแยกจากมันเป็น ธรรมดาโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรานะครับเตือนตัวเองอยู่เสมอนะครับว่าการได้พบได้เจอได้จากมันเป็นเรื่องธรรมดาฉะนั้นณปัจจุบันนี้เราทำสิ่งดีๆให้คนที่ใกล้ชิดเรานะครับให้พอใจแล้วก็ รักษาสถานะดีๆให้ดีที่สุดนะครับจะสร้างสิ่งดีๆให้เกิดให้มีกับตัวเราได้ ใคร อยากปลดล็อกอยากดูดวงส่วนตัวกดจิ้มเข้าไปดูดวงส่วนตัวเพื่อไขวิบากกรรม ดวงชะตาของคุณดาวอะไรตกมรณะ ดาวอะไรตกหินะกรรมเก่าดาวอะไรตกในเรือนอริ ดาวอะไรที่มีปัญหาต่อตัวเรานะครับใครอยากปลดล็อกนะครับดูดวง599นะครับตรงนี้นะครับอาจารย์นะครับก็จะไขนะครับวิบากกรรมนะครับ อาจารย์หนูอยากหลุดพ้นนะครับรู้สึกว่าชีวิตหนูติดขัดหนักมากแนะนำเลยครับ